Hobby Bear สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่น คุณเล่น หรือใครๆก็เล่น วันนี้นะครับผมจะมารีวิวหุ่นจากเรื่องกันดั้มตัวหนึ่งนะ เป็นหุ่นตัวที่ผมชอบมากๆเลยนะครับอ่าเจอเวอร์ชั่นไหนก็จะซื้อเวอร์ชั่นนั้นนะ เก็บเกือบครบจะทุกเวอร์ชั่นอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือแทนแทนแทน Master Grade หนึ่งต่อร้อย MS ศูนย์เก้า โดมครับ เอาลงก่อนบังหน้า ขอบอกว่าเจ้าโดมกล่องนี้กล่องใหญ่มากดูอ๋อ ตั้งบังหน้าผมมิดเลยนะครับ Master Grade ตัวเก่ากล่องยังไม่ขนาดนี้เลยนะอ่าตัวนี้กล่องใหญ่นะครับกล่องใหญ่นะที่สำคัญขอบอกว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ไปไลฟ์มาเจ้าโดมตัวนี้ขายหมดเกือบทุกร้านเลยอะเออผมแอบแปลกใจมากนะว่าหูคนให้ความสนใจเจ้าโดมตัวนี้เยอะเหมือนกันนะครับเจ้าตัวนี้ผมก็ไม่ได้ pre นะก็เห็นร้านเออเห็นที่ร้านเขาโพสต์ลงเพจผมก็บอกว่าเขาเก็บไว้ให้เลยนะเพราะว่าผมชอบโดมอยู่แล้วอ่าก็ซื้อเก็บไว้อยู่แล้วนะครับอ่า ส่วนกูรูแนะนำมาว่าเจ้าตัวนี้ก็ไม่รู้จะเรียกว่า หนึ่งจุดห้า ดีไหม สองจุดศูนย์ ดีไหมเพราะมันยังมีในส่วนของแผงเก่าอยู่นะในส่วนตรงนี้ผมก็ไม่รู้รายละเอียดอะไรที่แน่นอนนะครับมามันออกมาใหม่ก็ซื้อใหม่ครับอ่าแต่ว่าเจ้าโดมตัวนี้ผมตั้งชื่อให้น้องเขาใหม่แล้วนะครับเป็นน้องโดมรักโลกอ่าทำไมถึงชื่อว่าโดมรักโลกเหรอเพราะมันเป็นอีโคพาครับอ่าดีต่อโลกนั่นเองอ่า น้องโดมรักโลกตัวนี้นะนี่อ่าพอประกอบเสร็จแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เออจากที่ดูเนี่ยผมว่ารูปทรงเขาดูดีขึ้นนะดูทะมัดทะแมงขึ้นนะดูลงตัวขึ้นนะครับอ่าไม่ดูตันตันตึกตึกมากเหมือนตัวเก่านะอ่าจะพูดอะไรเนี่ย ดูตัวมันไม่ตันเหมือนตัวเก่าเออต้องพูดแบบนี้อ่านี่แล้วก็ตรงหน้าอกสามารถเปิดดูคนขับได้นะครับแล้วก็มี figure คนขับให้นะแล้วก็มี marker ก็คือพวก decal ทั้งหลายแหล่ให้ด้วยนะครับ นอกจากนี้อ่าเขาก็ยังให้อาวุธมาค่อนข้างเยอะเลยนะนี่ อ่าแล้วก็ที่บอกครับในส่วนของมือสามารถขยับได้นะฮะแล้วก็จุดขยับนี่อ่าจะขยับได้แบบนี้เลยนะครับอ่า เจ้าโดมตัวนี้ตั้งแต่ได้มายังไม่ได้เปิดดูอะไรข้างในเลยนะครับอ่าเก็บเอามาเปิด ในตอนรีวิวพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเปิดเจ้าโดมตัวนี้น้องโดมรักโลกตัวนี้ดูพลาสติกดูงานข้างในกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงไป ไปเปิดกล่องกันเลยครับ เอาละครับมาเรามาเปิดกล่องน้องโดมรักโลกดูพลาสติกดูงานข้างในกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงอึบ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 โอ้โห คือโอ้โหก็คือว่าพอเปิดมาปุ๊บเจอชิ้นใหญ่ๆขึ้นมาเลยนะเออเนี่ย หยิบมาถุงแรกครับนี่อ่าเป็นส่วนของเท้านะใหญ่มากดูเทียบกับสองนิ้วผมนะนี่เกือบสามนิ้วอ่ะอ่าเท้าของตัวโดมนะครับใหญ่นะนี่ด้านหลังเป็นแผงสีม่วงครับอ่าน่าจะเป็นช่วงขานะไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหมนี่ตรงแผงสีม่วงอ่ะด้านในยังมีรายละเอียดมี detail อยู่นะครับเออสวยนะผมว่าโอเคเลยนะครับสำหรับโดมตัวนี้นะอ่ามาถุงถัดมานี่อันนี้เป็นจอยนะครับแล้วก็แผงสีแดงอ่านี่ ตัวชิ้นงานชิ้นนี้นะมีรายละเอียดมี detail ด้วยนะครับนี่อ่าเห็นไหมเอ่ยไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหมนะอ่า มา ถุงถัดมาอ่าอันนี้เป็นเกราะของตัวโดมครับแผงสีม่วงนั่นเองนี่แผงหน้าแผงหลังเป็นแผงเบิ้ลนะครับนี่ผมไม่รู้ว่า สีม่วงมันสวยขึ้นหรือเปล่านะเออหรือว่ารู้สึกไปเองนะ อ่าผมมีความรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะ เออเอ้าแต่มันเขียนนี่ไงเป็น bandai หนึ่งเก้าเก้าเก้าอ่าปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าก็คือแผงนี้เป็นของแผงของปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรอ เดี๋ยวนะอันนี้ล่ะ อันนี้ก็ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหมือนกันครับอ่ะอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่า มันคือปีที่ผลิตหรือว่าอะไรยังไงนะอ๋ออันนี้ อันนี้เป็นแผงปีสองพันสิบเก้านะครับนี่อ่าแผงชิ้นนี้นะ นี่เป็นช่วงเอวนี่ช่วงเอวของตัวโดมนะครับอ่าแผงด้านหลังเป็นเกราะสีม่วงครับนี่อ่าปีอะไรวะ เอ่อ อ่าตัวเกาะอันนี้นะแผงสีม่วงเนี่ยเป็นปีสองพันสิบเก้าครับเป็นปีสองพันสิบเก้านะอ่า อึ๊บมา โอ้เอาเป็นว่ามันเริ่มมองไม่เห็นตัวปีพศแล้วนะครับอ่า ปีอะไรเนี่ยอ่ะช่างมันเถอะอย่าได้อย่าได้สนใจเลยนี่ตัวแผงสีม่วงนะครับเป็นเกาะของตัวโดมนะนี่มีส่วนหมัดด้วยอ่าด้านในถัดมาเป็นจอยข้อต่อนะครับด้านหลังเป็นแผงบาซูก้านะครับนี่อ่า มาถัดมาโอ้นี่ไง น่าจะเป็น decal น้ำนะนี่มี decal น้ำให้มานะแล้วก็เป็นโครงด้านในของตัวโดมนะครับน่าจะเป็นช่วงขานะแผงหน้าแผงหลังเหมือนกันนะครับเป็นแผงเบิ้ลนะครับอ่าอันนี้แผงปีอะไรนี้ ปี ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เหมือนกันนะอ่ะ แล้วอันนี้เป็นเกราะในส่วนสีดำนะครับอ่านี่ figure คนอยู่นี่นะนี่คนยืน figure คนยืนแล้วก็ figure คนนั่งนะครับอ่าด้านหลังเป็นแผงอาวุธนะครับน่าจะเป็นปืนนะนี่อ่ะ มาไปกันต่อนี่แผงนี้เป็นแผงโครงด้านในของตัวหุ่นนะครับเป็นแผงโครงด้านในของตัวหุ่นนะ นี่ที่เห็นชัดๆอยู่น่าจะเป็นในส่วนของแขนนะครับ อ่ะแผงหน้าแผงหลังเหมือนกันนะครับนี่อ้าวมาไปกันต่อ ถุงนี้โอ้อ่ะอันนี้นี่แผงมือนะครับนี่แผงมือนะ นี่ที่บอกว่าขยับได้นะครับแล้วก็เป็นแผงเอ่อเกราะช่วงตัวนี่ของตัวโดมนะครับแล้วก็ดาบอยู่นี่นะอ่าด้านในเป็นโครงช่วงตัวช่วงเอวของตัวโดมนะครับนี่ อ่า นี่มีชิ้นส่วนใสด้วยนะอยู่ตรงนี้นะสีแดงชมพูชมพูนะครับนี่ ถุงสุดท้าย ถุงสุดท้ายอันนี้เป็นส่วนหน้ากากนะครับของตัวโดมแล้วก็ตรงส่วนใสตรงหน้าอกนะผมคิดว่าน่าจะเป็นส่วนหน้าอกนะ ส่วนแผงสีม่วงถัดมานี่เป็นส่วนเอวอ่าแล้วก็เท้าแล้วก็หลังมือของโดมนะครับ แผงด้านหลังนี่เห็นได้ชัดเลยเป็นเท้านะครับนี่มีรายละเอียดมี detail ให้นะค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็บาซูก้านะขอบอกว่าบาซูก้าเนี่ยใหญ่มากดูดิ เทียบกับนิ้วผมแล้วใหญ่ครับใหญ่มากอ่าขอบอกว่าโดมตัวนี้ถ้าใครชอบความใหญ่เนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับนี่ เมื่อเราประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าจากที่เราดูในแผงนะครับมันก็จะมีแผงปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า กับปีอ่า สองพันสิบเก้า อยู่ด้วยนะครับผสมกันไปผสมกันมานะฮะอ่ะก็ สำหรับผมนะอันเนี้ยเอาจริงๆเลยคือมันจะมีแผงเก่าแผงใหม่ผมก็ไม่สนใจนะแต่มันออกมาใหม่ผมก็ซื้อเพราะผมเก็บโดมผมชอบโดมนะครับอ่ามาเรามานับแผงกันดีกว่าว่ามีทั้งหมดกี่แผง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แผงดีคอน้ำหนึ่งแผงไม่มีสติกเกอร์ครับอ่า โอ้ขั้นตอนการประกอบโอเคนะไม่ยุ่งยากนะนี่คือบอกหมดเลย อ่าเห็นไหม ว่าใช้แผงอะไรบ้างนี่บอกกระทั่งว่า มันมีติดดีคอด้วยนะในส่วนนี้เออดีงามเข้าไปอีกครับดูแล้วไม่น่าจะยุ่งยากอะไรนะครับไม่น่าจะยุ่งยากอะไรนะถ้าใครเคยประกอบโดมมาก่อนเนี่ยไม่ยากครับเพราะว่าดูแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นแผงเก่าด้วยนะอ่ามีแผงใหม่ไม่กี่แผงนะครับ นี่ตามนี้เลยโอ้แต่อาวุธนี้ให้มาเยอะจริงๆนะอ่า นี่ด้านหลังก็จะเป็นจุดที่แปะดีคอนะครับอ่า หมดแล้วอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาประกอบ น้องโดมรักโลกตัวนี้ให้เสร็จเป็นตัวแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่า ประกอบเสร็จแล้วน้องโดมจะเป็นยังไงบ้างจะทะมัดทะแมงไหมจะหล่อจะเท่ไหมอ่าตัวจะใหญ่ขนาดไหนอ่ะไป ไปประกอบกันเลยครับ ตัดตะดัดตะแดนแล้วผมก็ประกอบเจ้า Master Grade Eco พาโดมเสร็จแล้วนะครับมา น้องโดมรักโลกของเราประกอบเสร็จแล้วอ่าตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มสะใจมากเลยนะผมชอบผมชอบนะจับเต็มไม้เต็มมือดีจังเลยนะมาเรามาวัดความสูงกันหน่อยดีกว่าความสูงของโดมจากเท้าถึงหัวประมาณยี่สิบเซนครับประมาณยี่สิบเซนนะครับอ่านี่ให้ดูไกลๆเออโอ้ตัวใหญ่สะใจดีจัง เออชอบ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  นี่อ่า ผมว่าเจ้าตัวเนี้ยมันดูสมส่วนมากขึ้นนะมันดูหล่อมากขึ้นนะในความรู้สึกของผมนะครับอ่ะเรามาดูกันว่าเขามีชิ้นส่วนไหนบ้างที่เป็นชิ้นใหม่นะครับอ่านี่เรามาดูจาก แผงอะไรที่เหลือนะครับนี่อ่ามาเริ่มจากแผงแรกเลยนะครับจุดแรกที่เราเห็นนะครับก็คือ โครงด้านในช่วงอกของโดมนะครับที่ทำใหม่เป็นชิ้นใหม่นะครับอ่าช่วงแขนเขาเนี่ยจะขยับได้มากขึ้นนะครับนี่เมื่อช่วงอกเนี่ยเปลี่ยนใหม่แล้วอ่าช่วงหัวไหล่เอ้ยไม่ใช่ช่วงหัวไหล่ว่ะ เกราะหน้าอกก็เปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับอ่าชิ้นส่วนตรงหัวไหล่ก็เปลี่ยนใหม่ด้วยนะนี่ อีกชิ้นหนึ่งที่เปลี่ยนใหม่แล้วแบบเห็นชัดๆเลยก็คือโครงด้านในช่วงเอวนะครับโครงด้านในช่วงเอวนะก็คืออ่าพอประกอบเสร็จแล้วเนี่ยตัวเก่าเนี่ยจอยตรงเนี้ยมันจะขยับไม่ได้นะครับแต่โดมตัวใหม่มันขยับได้มากขึ้นนะครับอ่า มาชิ้นต่อมาอันนี้เห็นชัดมากก็คือน้องโดมรักโลกของเราตัวนี้จะไม่มีผ่าไหล่แล้วนะครับนี่อ่าก็คือชิ้นส่วนหัวไหล่เนี่ยจะกลายเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะไม่ต้องมา แยกสองชิ้นแล้วมาประกอบกันนะครับอ่ามา ชิ้นต่อมาก็คือข้อเท้าครับ นี่ ข้อเท้าของโดมเปลี่ยนใหม่นะครับอ่าก็ยังคล้ายๆชิ้นเดิมแหละแต่ว่าทำให้มันขยับได้มากขึ้นนะครับอ่าได้มุมได้องศาสวยมากขึ้นนะอ่ามา ชิ้นต่อมาก็คือ ช่วงแขนทั้งหมดเลยนะไม่ใช่โครงนะเกราะช่วงแขนทั้งหมดนะครับนี่เปลี่ยนใหม่นะอ่า นี่ก็คือเปลี่ยนยกเซตเลยนะครับทั้งสองข้างนะแล้วก็สุดท้ายก็คือเกราะช่วงอ่าเอวช่วงท้องสิไม่ใช่เอวช่วงท้องนะครับนี่เปลี่ยนใหม่นะครับให้รับกับช่วงเอวนะนี่ อ่า หมดแล้วนี่คือชิ้นส่วนที่เหลืออยู่นะครับอ่าก็ ก็จะช่วยให้เราเห็นได้ว่าโดมตัวนี้มีชิ้นไหนเป็นชิ้นใหม่บ้างนะอ่านี่ นี่เห็นได้ชัดเลยก็คือช่วงหัวไหล่นะครับไม่มีรอยประกอบนะแล้วก็ช่วงเนี่ยช่วงอกเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่ามันดูสมส่วนมากขึ้นมันดูเพียวมากขึ้นนะแล้วก็แขนจะขยับได้เยอะขึ้นนะคืองัดออกมาอย่างนี้ได้อืออ่ามันแน่นนะครับมันแน่นนะนี่มันงัดออกมาได้ขนาดนี้เลยนะครับอ่าเห็นไหมเอ่ยอ่ามันแน่นนะครับผมก็เลยไม่กล้าที่จะขยับมาก อ้อยแน่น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  อืบอ่าใส่กลับเข้าไปนะครับอ่าอีกส่วนหนึ่งก็คือขานะครับนี่ตรงช่วงเอวเนี่ยมันจะขยับได้มากขึ้นนี่มันจะงอลงมาได้อย่างนี้นะ นี่เป็นแบบนี้ได้นะครับแอบดูกระโปรงของโดมได้นะว่าใต้กระโปรงโดมมีอะไรนะนี่แบบนี้นะครับอ่ะอีกส่วนหนึ่งก็คือข้อเท้า ถ้าจำไม่ผิดตัวข้อเท้าของตัวเก่ามันจะขยับไม่ค่อยได้นะแต่ตัวเนี้ย มันจะขยับได้องศามากกว่านะไม่รู้จะเห็นไหมในกล้องนะฮะอ่านี่ก็จะประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยที่ใหม่โจ๊ะๆเลยก็คือมือนะครับนี่ มือของโดมสามารถงอตามข้อนิ้วกำได้อะไรได้นะครับแล้วแต่เราจะดัดเลยนะอ่าแต่ผมเนี่ยแอบกลัวเพราะว่ามันเป็นชิ้นเล็กๆนะครับกลัวมันหักอยู่เหมือนกันนะครับอ่า มาดูในตัวโดมไปแล้วเรามาดูกันว่าเขาให้อาวุธอะไรเรามาบ้างนะอย่างแรกคือดาบเลเซอร์นี่ไม้พองของโดมนั่นเองเออผมมีความรู้สึกว่าเหมือนไม้พองมากกว่าดาบเลเซอร์นะนี่ให้มาหนึ่งอันนะครับอ่ามา เรามาดูอาวุธหนักกันบ้างอาวุธหนักที่เขาให้มาอย่างแรกเลยคือบาซูก้าครับนี่อ่าบาซูก้าติดโล่นะครับนี่ให้โดมใช้นะครับนี่ อีกอันหนึ่งเป็น บาซูก้าอ่าแบบยิง missile นะใช่ไหมผมไม่มั่นใจนะนี่ อ่าแต่ที่ผมชอบเนี่ยผมชอบตรงนี้นะนี่ตรงนี้ตรงช่องมองตามันเปิดได้นะฮะเปิดแบบแบบนี้ได้นะ เออเท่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 ชอบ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 อ่า อาวุธหนักผ่านไปเรามาดูอาวุธเบากันบ้างนะครับนี่เขาก็จะให้ปืนเรามาหนึ่งคู่นะครับแล้วก็ ซองแมกนัมนะนี่ ซองไม่ใช่ซองแมกนัมซองปืนซองกระสุนปืนนะครับนี่อ่า ซองกระสุนปืนให้มาคู่หนึ่งนะ แล้วก็ปืนนะครับตัวปืนกับตัวซองเอาไอ้ซองกระสุนปืนเนี่ยอ่ะมันสามารถที่จะเอามาเหน็บข้างเอวโดมได้นะเหน็บยังไงนะหรือแกะส่วนสีม่วงนี้ออกครับตึ้งแบบนี้นะแล้วก็เอาปืนหรือซองเนี่ย อ่ามาใส่นะนี่เขาเรียกว่าอะไรวะซองเขาเรียก magazine ปืนเออ magazine ปืนมาใส่แบบนี้ก็ได้นะนี่หรือจะเอาปืนมาใส่ก็ได้นะครับนี่มันจะมีตัวจุ๊บให้เสียบนะครับ นี่แบบนี้นะอ่า อึบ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 เอาออกก่อนอ่ะตัวนี้ผ่านไปมาดูอีกอันหนึ่งครับเป็นระเบิดอ่า ผมไม่รู้ว่าเรียกอะไรอะระเบิดน้ำปาล์มปะระเบิดอะไรเนี่ยอันเนี้ยอ่ะเอาเป็นว่าผมเรียกระเบิดละกันนี่ มีสองโหมดให้เราเล่นนะครับก็คือก้านยาวกับ ก้านสั้นครับนี่ไม่ใช่ทุเรียนนะเออมันคือระเบิดนะครับนี่นะ อ่ะ เวลาเราจะเปลี่ยนนะครับก็คือเปลี่ยนจากก้านยาวเป็นก้านสั้นก็แค่ดึงออกแล้วก็เอาก้านสั้นมาใส่นะแบบนี้หรือจะเปลี่ยนจากก้านสั้นมาเป็นก้านยาวก็ดึงออกแล้วก็เอาก้านยาวมาใส่ แบบนี้ ง่ายๆแบบนี้นะครับที่สำคัญ มันยังแถมนี่อันนี้นะครับอ่ามันเป็นที่เอาไว้ติดข้างเอวแบบนี้ของตัวโดมแล้วก็เอา ระเบิดมาจุ๊บใส่แบบนี้อ่าได้นะครับอ่าให้โดมสะพายไว้นะฮะนี่แบบนี้ อ่าในส่วนของอาวุธก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับในส่วนอาวุธของตัวโดมนะแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือ figure คนขับครับนี่อันนี้เป็นแบบยืนนะเล็กมากเลยอ่าชิ้นเล็กมาก นี่อ่าหนึ่งคนนะครับแล้วก็ figure คนนั่งเออของผม ผมแงะไม่ออกนะนี่มันอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงหน้าอกนะเอ้ยอยู่ตรงหน้าอกว่ะอยู่ตรงท้องนะครับมันสามารถเปิดออกมาได้นะแต่มันต้องแงะนะผมไม่กล้าแงะเพราะว่า ชิ้นหนึ่งผมไม่มีเล็บสองชิ้นตรงนี้มันประกบกันแน่นมากเลยอ่ะมันต้องหาอะไรเล็กๆมาแงะนะครับผมกลัวมันตรงชิ้นตรงนี้มันเป็นรอยนะครับอ่ะก็เลยไม่ได้เปิดให้ดูนะครับอ่าเวลาแงะตรงนี้ก็ระวังระวังหน่อยแล้วกันนะครับอ่า โดยรวมนี่เจ้าโดมรักโลกตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยโดยส่วนตัวนะชอบครับดีครับ ผมชอบโดมอยู่แล้วนะดังนั้นตัวนี้ผมอวยครับดีงามนะครับอ่ะใครที่ชอบโดมก็ลองไปหาดูได้นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปจับโดมตัวนี้ถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงไป ไปดูกันเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับกับงาน Master Grade หนึ่งต่อร้อยโดมตัวนี้อ่าสำหรับผมเหรอโปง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 ให้เลยนะครับอ่ามีคะแนนพิเศษให้ไปหน่อยนะเพราะผมชอบโดมนะครับ ผมได้ข้อสรุปแล้วว่าจะเรียกโดมตัวนี้ว่าอะไรดีนะครับผมขอเรียกเจ้าโดมตัวนี้ว่าเป็นโดมรุ่นปรับปรุงแล้วกันนะครับเพราะว่า มีความรู้สึกว่ามันไปไม่ถึง หนึ่งจุดห้า แล้วมันก็ไปไม่ถึง สองจุดศูนย์ นะครับอ่าก็มีปรับเปลี่ยนบางชิ้นส่วนให้ดูดีดูกระชับอ่าให้ดูน่าเล่นมากขึ้นนะครับโดยส่วนตัวจะออกมาเวอร์ชั่นไหนผมเจอก็คงต้องซื้อมาเก็บนะครับอ่ามันเพราะมันเป็นตัวที่ชอบนะ อ่าก็เราก็จะเห็นกันไปแล้วนะครับว่ามีชิ้นส่วนไหนบ้างเป็นชิ้นส่วนใหม่ชิ้นส่วนไหนบ้างเป็นชิ้นส่วนเก่านะครับอ่าใครที่จะ หาซื้อหรือจะซื้อตามก็ลองตัดสินใจดูได้นะครับแต่โดยส่วนตัวผมนะ ชอบครับดีครับงามครับอ่า จับเต็มไม้เต็มมือขยับได้ดีมากขึ้นโพสท่าได้เยอะมากขึ้นกว่าเดิมนะครับอ่า ใครที่ต่อไปแล้วก็เข้ามาเมาท์มอยพูดคุยกันได้นะใครอยากที่จะแนะนำติชมรายการหรืออยากเข้ามาพูดคุยก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับยินดีตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับจะเข้ามาคุยเรื่องโดมตัวนี้ก็ได้นะยินดียินดีนะจ๊ะอ่ะวันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแต่ก่อนจากกันฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะถ้าให้ดีกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับชอบคลิปนี้หรือคลิปไหนๆก็แชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปละครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ารอดูนะว่าคลิปหน้าผมจะเอาตัวอะไรมารีวิวให้ดูหรือจะเปิดกล่องสุ่มอะไรอ่าหรือจะพาไปไลฟ์ไหนนะอ่ายังไงอย่าลืมรอดูนะครับวันนี้ไปแล้วจานแน่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบีบ๊ายบาย Hobby Bear